สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีพฤษภ ธาตุดินนะคะ กับไตรมาสสองค่ะ เมษาพฤษภา มิถุนายนนะคะ ไตรมาสสองค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามสนับสนุนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Super Thanks นะคะ เป็นกาแฟสักแก้วข้าวสักจานนะคะ อาจารย์ Yui Payakorn ก็ พอใจแล้วค่ะ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ มาเป็นกำลังใจกันต่อไปกับ โหราศาสตร์ไทยกับไพ่ทาโร่ค่ะ อันนี้อาจารย์ยุ้ยก็ จับให้เห็นเห็นเลยนะคะ ไม่ อุบอิบมุบมิบนะคะ อืม การผจญภัยครั้งใหม่จะเริ่มต้นแล้วค่ะ สนุกสนานค่ะ ได้แต่งตัวกินดื่มได้ท่องเที่ยวเจออะไรใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยตื่นตาตื่นใจนะคะ สนุกสนานค่ะ การผจญภัยนี้ก็จะ เออ ก็ถ้ามากไปไม่รับผิดชอบก็จะเสียการเสียงานนะคะ ชีวิตอิสระเกินไปค่ะ ถึงวันเวลาแล้วจะรับผิดชอบชีวิตของตนค่ะ อย่าให้ใครมารับผิดชอบชีวิตเรานะคะ สนุกได้แต่อย่าเสียนะคะ ไม่ว่าเสียงาน เสียเงินนะเออเสียหนักมากก็ถึงเวลาแล้ว นะ สนุกเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ค่ะ ยังมีโอกาส ให้ชีวิตได้เริ่มต้นค่ะ รับผิดชอบชีวิตตนเองค่ะ รักอิสระ งานฟรีแลนซ์ งานการท่องเที่ยว งานการสื่อสาร งาน ติดต่อผู้คนสัญจรไปมานะ งานเสื้อผ้าหน้าผม ผับบาร์คาราโอเกะ หรืออะไรสักอย่างที่เข้ามาให้เราลบแล้ว ประมาทนะ ลุกขึ้นใหม่ค่ะ เออ นะ ให้ความหวังกำลังใจค่ะ วางแผน ถ้าคนโสดยังอยู่เป็นม่ายสันโดษ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะมารับผิดชอบชีวิตตนค่ะ วางแผนค่ะ อดีตจบไปแล้วค่ะ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง โอกาสยังมีให้ได้เริ่มต้นใหม่กับปัจจุบันค่ะ อืม material ค่ะ อ่า มาแล้วค่ะ ขยายผลออกไปค่ะ มีพลังค่ะ พลังเสน่ห์ ถ้าเลือกได้ก็เลือกรับผิดชอบชีวิตของตนเองก่อนนะคะ อันนี้ คนโสดอยู่เป็นม่ายสันโดษ ก็เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มีเกณฑ์ได้พบกับ คู่ เป็นคนต่างถิ่นหรือดวงพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มาร่วมรับผิดชอบชีวิต ให้เดินหน้าต่อไปค่ะเลือกได้ ก็เลือกคนอีกถิ่นที่นะคะมีพลัง ชีวิตพบแล้วค่ะ พบแล้ว ปัจจุบันทำได้ดีแล้วค่ะ โลกหมุนมาแล้วค่ะได้ได้สร้างโลกใบใหม่จะได้พบกับลาภค่ะในตัวแทนของดาวเสาร์สุภะได้แต่งงานค่ะการเดินทางท่องเที่ยว มีกิจกรรมร่วมกันลาภนี้ก็ไปยาวๆโลกใบใหม่หมุนมาค่ะ หมุนเอา ดวงของคนอีกถิ่นที่มา เนื้อคู่ค่ะเทวดาจัดสรรให้แล้วเมื่อเราพอใจและพอเพียงแล้วโลกใบนี้ก็สันติสุขมาเยือนนะนะกับปัจจุบันทำได้ดี อนาคตล่ะคะนี่ก็ต้อง อ มีอุปสรรคบ้างชัยชนะที่ได้มาด้วยความเข้มแข็งนี้ เกิดที่หนึ่งได้ดีถิ่นที่เป็นการตั้งหลักได้พบกับคน อีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ นำพาชีวิตให้เข้มแข็งชีวิตเริ่มต้นใหม่ค่ะ นะ อนาคตนี้ชัยชนะความเข้มแข็งอุปสรรค มาให้เรา ได้เรียนรู้ ที่จะใช้ สติปัญญา นะ หาลาภผลนะได้ลาภใหญ่ค่ะพร้อมกับคู่มาด้วย บ้านรถอสังหา ใหญ่โตเลยค่ะ ตัวเองค่ะ นะตัวเองก็ อืม มีงานเข้ามาเยอะเลยค่ะขยันวิริยะอุตสาหะนะถ้าหางานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ งานเขียนงานสอน งานหลักสูตรนี้มีการแข่งขันตัวเองมีโอกาสชนะนะคะ ได้งานค่ะ ใส่ใจในสิ่งที่ทำนะเอาใจใส่ ภาคเพียรขยันค่ะ แวดล้อมด้วย ประสบการณ์ค่ะได้พบกับอีกฝ่ายหนึ่งอืม หุ้นส่วนนะคะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามค่ะนำลาภมาให้ค่ะ ขยันเข้าไว้ เจอผู้ช่วยเหลือแล้วค่ะ นะแวดล้อมด้วยอีกฝ่ายหนึ่งมาร่วมการงาน ความหวังกำลังใจค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ อะไร กัดไม่ปล่อยค่ะสู้สุดใจขาดดิ้นเลยนะคะ หวงแหนเข้าไว้ค่ะสิ่งที่ได้มาแล้ว อยู่กับมันให้ยาวนานค่ะใช้พลังให้เต็มที่ นะพลังอยู่กับปัจจุบันใช้เต็มที่ไม่ต้องกลัวค่ะงานนี้สำเร็จ บทสรุปค่ะ ไตรมาสที่สอง อืมอันนี้ประสบการณ์ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะเข้มแข็งมุ่งมั่น ก็เรียนรู้ที่จะ รับผิดชอบชีวิต ไม่วุ่นวายกับใคร สรุปแล้ว เดินหน้าต่อไปค่ะ แข็งคล่องตัวว่องไวค่ะ แวดล้อมกับบริวารมาร่วมสนับสนุนอามาให้ชาลีแองเจลให้คำแนะนำนะคะ เกรซนะคะเกรซค่ะคนสวยคนหล่อคนงามค่ะมีแต่คนอยากเข้าใกล้ชิดนะคะ อบอุ่นใจดีมีเมตตาค่ะ เมตตาตนเองก่อนนะคะ ก่อนเมตตาคนอื่น พอเมตตานั้นก็เอ่อล้นออกไปค่ะ compassion มีแสงสว่างนำทางแล้วนะคะมีความหวังกำลังใจมี navigator แล้วค่ะไม่หลงทางแล้วค่ะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับปัจจุบันทำได้ดีค่ะ มีความ สามารถที่จะลงมือทำกิจธุระเพื่อลาภผล ไปสู่การเปลี่ยนแปลง ร่วมกันกับ หุ้นส่วนและอีกฝ่าย มี ผู้ให้การคุ้มครองดูแลเหมือนมีเทวดาประจำตัวนะคะ